สวัสดีครับ พบกับเรา SolidWorks 108 แหล่งรวบรวมความรู้เรื่อง SolidWorks กับผมแท็ก SolidWorks สำหรับหัวข้อนี้นะครับ ผมจะมาสอนในส่วนการใส่แสงไฟนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็คือการใส่ Spotlight นะครับ แล้วก็จะมา preview บนตัว photoview360 นะครับ ก็คือทำภาพเสมือนจริงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มี preview ขึ้นให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนวิธีการทำนะครับ ก็มาลองทำกันเลยนะครับ ก็ทำการ delete spotlight ตัวเก่าออกไปเรียบร้อยตัวนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่แถบตัว Display Manager นะฮะเลือกในส่วนของรูปกล้องนะครับ จากนั้นก็ไปเลือก Add นะครับ ที่เป็นตัว Spotlight ขึ้นมา ก็ทำการคลิกขวานะครับ เลือกขึ้นมาตัวนี้นะครับ จากนั้นจะมีจุด 2 จุดแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายมีจุดวงกลมสีแดงๆตัวนี้นะครับ ก็คือจุดที่แสงไฟจะตกกระทบลงมานั่นเองนะครับ จากนั้นอีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นสัญลักษณ์รูปหัวลูกศรนะครับ จุดนี้ก็คือจุดกำเนิดของแสงนะครับ แน่นอนจุดกำเนิดของแสงนะครับ ผมก็ทำการปรับวิวมานะครับ เราก็ลากเข้าไปนะครับ ให้มันใกล้วัตถุนะครับ ใกล้วัตถุก็คือโคมไฟด้านบนตัวนี้นะครับ เราก็ทำการปรับเข้ามาครับ ก็คือเลือก front top right อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพื่อช่วยในการปรับนะครับ จากนั้นตัวนี้นะครับก็ทำการวางแสงไฟไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่จะมี trick อยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวางแสงไฟตัวนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็สังเกตง่ายๆเลยคือแสงไฟเหมือนกับการวางหลอดไฟนะครับ วางด้านบนแบบนี้แสงจะไม่ลงนะครับ เพราะว่าติดวัตถุเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ เหมือนเอาไว้ในโคมไฟนั่นเองนะครับจากนั้นมีขอบสีเขียวตัวนี้นะก็คือรัศมีในการกระจายของแสงนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็จะมาลอง preview ดูนะครับ ก็ไปทำการ add in นะครับนะฮะไปทำการ add in นะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชัน photoview360 ขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นลอง preview ดู กดรูป preview window นะครับ ตอนนี้นะครับโปรแกรม Preview ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแสงไฟเพราะว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามา Edit อีกครั้งหนึ่ง การ Edit Spotlight ก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่แท็บเมนูตัว photoview360 ตัวนี้นะครับ เราก็เปิดฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมาก็คือ on นะครับ จากนั้นแสงไฟก็เริ่มปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับในช่องแรกตัวนี้นะครับ ก็ เป็นความสว่างนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นหน่วยของวัตต์นะครับ เราอาจจะทำการใส่เข้าไปน้อยๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ นะครับ จากนั้น soft edge นะครับ ก็คือตามขอบนะครับที่แสงตกลงมาตัวนี้นะครับ ให้ เป็นแสงที่นุ่มนวลหน่อยนะครับ เราก็ป้อนเข้าไป นะครับ ใส่ตัวเลขนะครับ ตัว Shadow ก็เช่นกันนะครับ ก็แสดง Preview ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือตามขอบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ตัว Shadow ก็จะทำการ soft มากขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็ป้อนเข้าไป นะครับ ตัวนี้ ตามขอบต่างๆพวกนี้นะครับ ก็จะนุ่มนวลมากขึ้น จากนั้นนะครับ อยากให้มีแสงฟุ้งลงมาด้านล่างแบบนี้ด้วยนะครับ ก็คือ option นี้เปิดขึ้นมาครับ Fog นะครับคำสั่ง Fog ตัวนี้ นะครับ ก็ลองเอาเมาส์เลื่อนเข้ามาชี้ตามช่องดูนะครับ ก็จะเห็น Preview ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์มาก นะครับ ก็แสงจะลงมามากนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ดูที่ option อื่นๆ ก็จะมีตัว basic นะครับ ที่สามารถทำการเปลี่ยนแสงไฟได้นะครับ สมมุติว่าต้องการเป็นแสงสีฟ้าหน่อย เราก็เลือกเข้ามาโอเค แบบนี้ นะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ basic การ ใส่แสงไฟที่เป็นลักษณะของการใส่ spotlight นะครับ ใน SolidWorks นั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากติดตามนะครับสำหรับหัวข้อถัดๆไปนะครับของพวกเราชาว SolidWorks 108 หลังรวบรวมความรู้เรื่อง SolidWorks นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าคิดว่าใช่ก็กด Subscribe กันเลยนะครับ ขอบคุณครับ